ผมบอกเลยว่าผมจะไปเล่นตัวตีไกลสักตัวออกกุนซูสองอัน เก่งไหมไม่รู้ แต่กุนซูสองอันต้องมา
กากไอ้เหี้ย กาก เฮ้ยปูแก
เอ้ยเอาวะแต่ปูเต้นอันนี้ปูเต้นนะดิเมื่อกี้ปูเดินอันนี้ปูเต้นดิ
อ้าวเออว่ะแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไอ้ตัวละครที่มาไอ้นี่เนี่ยว่ะเมื่อกี้กระบะขี้เกียจเหรอวะ เห็นทุกทีก็เห็นทุกทีมันขยันแบบปูธรรมดากับปูเต้นเป็นคนละเอ็นเขาเป็นเป็นคนละตัวละครในตัวเดียวกันเราดูมังกรลุงครับห้าห้าห้า
ถึงมังกรสุดสาย
สรุปไอ้เหี้ยพีนี่คือค่าเฉลี่ยใช่ไหมเนี่ย
ก็เอาอยู่ในแชทก็อาจจะเป็นค่าเฉลี่ยก็ได้ ทำตัวให้เป็นช่องแชทโดยดีโอ้โหเรา
ไม่อยากเป็นค่าเฉลี่ย
อยากเล่นโอลาฟในเมื่อทุกคนแบบว่าไปเล่นโอลาฟมันเป็นอะไร
เก่งโอลาฟรีโลกับแดน่าไงสเกตโคนรีโล
เออโอลาฟเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นอะไรอะโอลิเออร์โอลิเออร์คือ
สเกตโคนสเกตโคนสี่ที่เหลืออะไรก็ได้สิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าหกเจ็ด
โอเค ได้เลยไอ้ผมอยากเล่นโอลาฟสุดใช่ปะก็ต้องเล่นสแกร์โค
โอลาฟได้เป็นตุ๊กตาหิมะใช่ไหมใช่ค่ะอยู่ในเรื่อง
โอลิเออร์ โอลิเออร์
Mermaid อะ
นี้ดีกว่า
เราต้องเออเออหน่อยสมองใช้แค่ตอนเรียนกับทำงานก็พออ้าวไอพีมีด้วยเหรอพีพีเลเวลนะครับเล่นลุ้น shimmer นี่ใครมี shimmer ยังวะจะไปดูว่าได้เลยนี่ไง shimmer สามได้เดวินแอค
仲間にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop เดี๋ยวเป็นแอคเลยนะเว้ยพี่คาบุม คาบังงวยหัวคึมพี่คาบุมคาบังงวยหัวคึมปะ
หนึ่ง โอ้ไม่ตอนนั้นในปื้มพี่ผมไม่แย่งหน้าที่ปื้ม
ไอ้ที่เป็นอะไรอะดากอนเมนเซอร์เลยผมมีซาเวนเจอร์ใช่ไหมผมแก้ของแก้เทมได้ตลอดผมจะเล่นใครนะอ๋ออ๋ออ๋อไอ้เชี่ยอะไรข้างๆ
จะเล่นใคร
กูไม่มีควิกซิลสักอัน เซต damage อะไรวะนี่กายภาพ เลนก้าโดดไปล้วงอยู่วะเลนก้าดาร์กไฟอุ้ยอย่างนี้เลนก้า ดาร์กไฟก็ใส่ไททันให้มันปะหมายถึงคนที่โดนกินถ้าเราก็มีเราก็มีต้านซีซีสบายสบายเฮ้ยคาเคนมันตันสิบห้าแล้วเหรอเอ้ามันปรับเหรอเออว่ะเดี๋ยวผมไปอ่านใหม่ดิเอ้าแสดงว่าอ๋ออันนี้คือ patch ที่กำลังจะเข้าแสดงว่ามันก็ต้องเป็น item เซตนี้เด็ไอ้บึมคาเคนตันสิบห้าแล้ว
ก็คือ ปกติอะไรคะแค่ไม่มีตัน
เอ่อ <laughs> นี่นี่ patch เก่าวะช่วยอัปเดตหน่อยครับพี่แคทบอย
ผมไม่รู้พี่
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวช่วยอัปเดตให้นี่ไง
ผมถาม
<laughs> อ่าตันยี่สิบครับตันยี่สิบอันนี้เป็นการโจมตีมอบพลัง
ตอนนี้
สี่เปอร์เซ็นต์ stack ซ้อนทับกันได้สูงสุดที่สิบห้าจากนั้นเมื่อสิบห้าได้ตีเร็วสี่สิบก็คือใช้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าอันปัจจุบันที่เราเล่นคือมันตันตันยี่สิบตันยี่สิบได้ตีเร็วสี่สิบอันนี้ตันสิบห้าได้ตีเร็วสี่สิบก็คือเร็วขึ้นห้าครั้งช่วยผมมองว่าช่วยค่อนข้างเยอะนะแสดงว่าแอชกุนซูใจแอนไม่ได้แล้วปะ
อ๋อก็คือ
อ้าวลบอะไรวะ
ก็ได้อยู่ดี
กูกำลังอ่านไม่ถ้าถ้าแอชจะเอาตีเร็วก็ไม่ต้องใส่กุนซูไงใส่คาเคนไปเลยเพราะว่าเต็มสิบห้าปุ๊บได้ attack speed เลยได้ speed มาตั้งสี่สิบนะเว้ย
ก็คือของจะเป็นอะไรแทน
คาเคนอีกสองอันแรงๆไงไม่ต้องกุนซูอ๋อเออแล้ว Last Whisper มันปรับจริงๆป่ะที่ผมเอาเออว่ะปรับจริงว่ะนี่ไง Last Whisper มาเป็นแบบ ไอ้นี่แล้วนะที่ที่มันหลุดออกมาก็คือการโจมตีและ skill จะสร้างความเสียหายสะบั้นก็คือเหมือน Void Staff อะครับเข้าเข้าเข้าใจใช่ไหมอันเนี้ย
อ๋อ เข้าใจก็คือเป็นเป็นเจาะเกราะด้วย skill หรือตีธรรมดาก็ได้เมื่อก่อนมันต้องตีมีช่วงไม่รู้ผมไม่รู้ไงว่าไอ้ก่อนหน้านี้มันแค่ตีธรรมดาอย่างเดียวหรอ
เอ่อการโจมตีกายภาพก่อนหน้าเนี่ยก็คือ auto หรือไม่ใช่การโจมตีกายภาพดิมันเขียนว่าอะไรวะ
การโจมตีปกติไหมแบบตีไอ้
การโจมตีและความเสียหายกายภาพก็คือต้องเป็นตัวละครที่ skill ที่ skill ออกเป็น เอ ดีอ่ะ
ใจภาพ
อ่ะถึงจะเจาะเกราะได้ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องแล้วตอนนี้ก็คือแบบแคทบอยแทบจะใส่ให้พวกตัวละคร เอ แอล อี โหดๆอ่ะอย่างเซตปัจจุบันก็ไซล่าอะไรเงี้ยไซล่าเซราฟีนเนี่ย เอ แอล อี โหดๆใส่เจาะเกราะเจาะเวทให้ได้เลยอันนี้เซตอะไร เจ็ดจุดห้า ครับอุ้ยอันนี้ดีว่ะเออ Last Whisper ปรับมาของดีนะเนี่ยตอนนี้ผมมีอะไรบ้างนะผมมีธนูผมไม่มี Chain Vest แต่หรือเยอะผมไม่มี Chain Vest อะผมอยากได้ Chain Vest อะยี่นั่นได้ยินกูพูดเหรอเพิ่มฉุนยังพี่ครับบอย
ปิงพี่ติดปิงผมแบบพี่ไม่เห็นเลย
อ๋อมึงปิงเหรอ
รอเล่นป้า <laughs> ผมผมกำลังนั่งผมกำลังนั่งดูคลิปใน
อ๋อ อ๋อผมปิงเองแหละ
YouTube อยู่เลย
ที่นี่แอบนะไอ้สาเป็นพี่แคทบอยเองทุกคน ทีนี้ก็รู้แหละเฮ้ยนอมซี่เป็นปืนใหญ่อะมีทิศนาด้วยมอบพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับนอมซี่อ้าวแล้วนอมซี่จะกลายเป็น damage อะไรก็เป็น damage อ่ะเดี๋ยวนะพอมานั่งอ่านนอมซี่แล้วมันแปลกมากเลยว่ะนอมซี่เป็นปืนใหญ่ใช่ไหมครับอุ้ยอ๋อแต่ว่ามันได้ stat ไอ้นี่นี่ว่ะ stat พลังพื้นฐาน นี่ไงแต่ว่า skill มันเป็นเวทนะซึ่งทิศนามอบพลังโจมตีให้นอมซี่แปลกผมว่าอันนี้แปลกถ้าเข้าใจที่พี่พูดป่ะพี่พี่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง จำนอมซี่ได้ไหมมันจะมีสาม trait แบบสุ่มปืนใหญ่ mage อีกอันนึงอะไรก็ไม่รู้แต่ละเกมเนี่ยแล้วรอบเนี้ยนอมซี่เป็นปืนใหญ่แล้วปืนใหญ่มันสเกลตามลูกหมัดอะลูกหมัดคือพลังโจมตีพื้นฐาน
อ่าอ่า ทำลูกหมัดคือ
แต่ skill นอมซี่ดันเป็นพลังเวทเออ
อ่ะ เป็นเวท
ก็แปลกปะล่ะอ่ะว่าแปลกไหม
ก็คือมันมันก็คือถ้าไม่เล่นสายตีก็ต้องเล่นสาย skill อะมัน
เออมันแปลกอะ
เลือกเอาอยากเล่น skill หรืออยากเล่นเวท
แต่ผมว่านอมซี่ Cannoneer ถ้าคุณเล่นจริงๆผมว่าต้องเล่น เอ ดี อยู่ดีเว้ยเล่นเวทไม่ไม่คุ้มอะ นอมซี่มันสุ่ม mage กับปืนใหญ่มันมีอีกอันหนึ่งมั้งผมจำไม่ได้ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกหรือหรือมันมีแค่ mage กับปืนใหญ่เอ๊ะไม่รู้ว่ะจำไม่ได้อะมีสามอันดินอมซี่เป็น Cannoneer ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรถ้าเปลี่ยนพลังโจมตีเป็นความเร็วโจมตีนะมันเลยไม่เดี๋ยวถ้าปืนใหญ่ตีเร็วมันโกงอะดิเพราะว่าปืนใหญ่มันต้องการตีรัวๆตีห้าครั้งจะยิงกระสุนเพิ่มมี Invoke อีกอัน Invoke เดี๋ยวผมดู stat ปัจจุบันของคาเคนกันเอามาเทียบกันนี้มันได้ attack speed เท่าเดิมเออได้เท่าเดิมเลยว่ะเฮ้ยเชี่ยมันคือ buff ตรงๆเลยเนี่ยว่ะคนดู stat ปัจจุบันบอกว่ามอบ เอ ดี สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ stack ยี่สิบ time อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้า ถ้าเกิดเราคูณสามคูณยี่สิบได้หกสิบ สี่คูณสิบห้าได้หกสิบโอ้โห มันคือการ buff เลยครับก็คือเมื่อเมื่อตีคาเคนเต็มอะได้ เอ ดี เท่าเดิมแต่ว่าเรามันเต็มเร็วขึ้น ก็คือ buff คาเคนตรงๆเลยน่าสนใจนะทูที่เด้าแล้วอะพี่คาบอยเด้าวะ
ไม่ปื้มสอนเดาแล้ว
พี่ปื้มสอนเดี๋ยวนะตอนนี้ item ผมได้แล้วมั้งเอ่อแม่งไม่มีอ๋อมีล็อตนี่หว่าผมถอดของมาใส่กุนซูได้ใช้โอเป็นอาหารม้าจะมาเล็งไหมครับก็ลองเล่นดูครับเดี๋ยวมันเข้ามันพุธเนี่ยก็อยากเล่นอะไรก็เล่นครับ
ฮะ อู้ว้าว
ชื่ออะไร
อ่ามาเล่น Dark Resurrection แล้วก็เอาตัวไปเอาตัว เอาตัวสองดาวไปตายและให้มันเกิดใหม่ stat เพิ่มขึ้น
มัน augment ใหม่อันเนี้ยเป็นที่ augment นะ
ถือว่าไม่เคยถือว่ามันไม่เคยเห็น
เพราะปกติ Dark Fight มันตายแล้วตายเลยเดี๋ยวนะยืนห่างยืนห่างเฮียอะไรเซตนี้แม่งอยากยืนอุดจะตายห่า
ในนี้มันโดนอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย
ใครจะยืนห่างยืนห่างก็ยืนเลยกูไม่ยืนอ่ะคนหนึ่งอ่ะคิปเปอร์ไหมอุ้ยซิปป่วยหัวขี้ว่ะสองตัว พี่กระบุมว่ายังงวย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
บัตเทิร์ดตัว หนึ่งสองอ๋อมันยืนติดได้แต่ผมจะลงปืนใหญ่เยอะเพื่อเชียร์เลยวะ อ่าลงไม่ทันขาดไททันใช่ไหมครับ ไอ้บุมโดนละ
โดนอะไร
ซิปปี้กุนซูซิปปี้นี่มันคือใครนะมันคือไอ้ของเคล็ดใช่ไหมสกาว
พี่โดนโอลาฟ ใช่โอลาฟผมก็ผมโอลาฟก็ปกติเนาะ fighter ปกติปะ
มันมีตีเร็วให้อยู่แล้วนี่ใช่ปะ
เออบัตเติร์ด ใช่มันมี skill มันกดอะไรตีเร็ว
บัตเตอร์สเตอร์เหล็กไททันปะ
เออผมว่าเออยังไงก็ต้องเป็นยังไงไม่ต้องมีไททันละหนึ่ง
ใช่แล้วสองอ่ะ
แบบเอ่อต้องบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
คืออะไรนะ
อ่ะก็สองไง
อะไรนะ
ก็สองไง
แล้วบวกหนึ่งบวกหนึ่งคืออะไร
ก็หนึ่งบวกหนึ่งไงได้สอง
อ๋อ คุยกับกูไปเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้ผมกำลังคิดอยู่ว่าใจแอนน่าจะคุ้มป่ะ
นี่ยืนเอาคีปเปอร์นะครับอะไรนะเอาใหม่
ใจแอน
อ๋ออ่ะเราไม่เอาไททันเหรอ
ก็ไททันใจแอนแล้วก็บัตเติร์ด
อ่ะก็ได้ก็ได้
เพราะว่ามันตัวมันตีแทงอยู่แล้วป่ะตัวมันเอามาเพื่อฆ่าแทง
แต่ fighter มันเยอะนะเว้ยไททันมันเก่งกับแค่แท้งนะ
หรอเกมนี้พี่ <laughs> ผมนึกว่ามีแทงเยอะแม่งเอ้ยมีแต่ตัวถึกอย่างเศร้า
ไม่รู้เหมือนกันก็ได้หมดอะ
ใจไงก็ต้องมีบัตเติร์ดแหละ
นี่สบายว่ะเซปีสองดาวสมัยดาบร่วมมันไม่มีมังกรวะกลัวดิฟเหรอ อ๋อถูกแล้วถ้าเป็นมังกรจะเป็นมังกรล้วนซึ่งมังกรล้วนมันจะได้แค่ตอนสี่บาทกับห้าบาทผมขาดอะไรอ่ะผมขาดท้าท้าอยู่ไหนนั่นไงท้าท้า
ใช่
กูจะท้า
ทาราเล่หรือทาราล่า
กูจะท้าแล้วตอนนั้นกูจะท้าละจะกุนซูบัตกุนผมจะมีกุนซูบัตเตอร์ไททันสองชุดอะอะ <laughs> ไอ้บุมโดนแน่ผมพูดแค่ว่าพี่แคทบอยโดนแน่
หมดอะไรครับ
กุนซูบัตเตอร์ไททันสองชุดไงบึงพี่แม่งอย่างตอดอะ
พี่โดนผมทาราเล่ทาราล่า
ลานี่ลายังไง
ลา กิโมนุชิเดเกเร
เพลงอะไร
อยากจะถาม อย่าถาม
โอลาฟมันเป็นอะไรบ้างวะเอ้ยเป็นสาม phase เลยเหรอเป็นทั้ง wall เป็นทั้งบุยมันมี passive ด้วยนะเว้ยไอ้ฆ่าได้เราได้
ตายยิ่ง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 ได้ damage
อ้าวตายเหรอ
ใช่
อ๋อเออว่ะทุกครั้งที่ถูกสังหารเนี่ยก็ลงสักครึ่งดาวปะเก็บ stack
ว่าจริงๆต้องแบบว่าได้มาตัวแรกแล้วก็ให้มันตายเยอะๆเออมันก็ได้มาตัวแรกแล้วก็ยืนตัวเดียวเล่นเป็น
ไม่ใส่ของ
Solo Leveling ยืนตรงกลาง รับหมด
What the fuck
<laughs> แล้วพอเล่นพอได้
ซิปปี้ดิฟ ซิปปี้ดิฟโชว์ เคลียร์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  เคลียร์
จุดจุดจุด
โดนกูเคลียร์ไอ้สัสตัวโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮียซิปปี้ I am เคลียร์ผม drop เดี๋ยวนะมังกรสองมันได้ stat อะไรวะอ๋อได้กอดได้ทันไปผม drop ไอ้นี่ได้นะลงสองตัวนี้อยากได้กิลเพิ่ม อ่ะรอบหน้าจะได้ฟีโลฟีโลเจ็ดคิดถึงคิปปี้สี่ม้าขี่ม้าซิปปี้ขี่ม้าไม่ถึงซิปปี้เป็น คาเวเลียนเหรอคุณจะล้วงตัวอะไรคุณขบึมอุ้ยเชี่ยแม่งมีโคเมเทมเป็นสายขี้โกง
โอ้ยจัดเลย
เขี่ยมานี่สามดาวมา stun นานขึ้นป่าวะไม่นะวะ
แรงขึ้นเฉย
สองวิทุกดาว อืมเชี่ยวลามันมีควิกซิลไอ้มันมีไททันโอ้ยอืม
ๆตายตอนไหนอ่ะ
<laughs> นี่ตายแล้วแอะ ดูรับซอยอันนี้เซิร์ฟ test ใช่ไหมใช่ครับลองดูแหกขี้ตาดูโพสต์ปักหมุดนะครับลองใช้ตาของคุณให้เป็นประโยชน์นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับพี่กระบึ้มเขาถามดีๆก็ตอบดีๆ
ว่าตอบไปแล้วว่าไม่ฟังวะ เออ
ไม่มันก็จะอ้างว่าอ๋อดูในมือถือครับไม่เห็นโอเคครับโอเคครับ
มือถือไม่มีแชทเหรอ
อันนี้พี่แคทบอยนะไม่ใช่ผมนะทุกคนเฮ้ยเฮียอะไรซิปปี้ assassin ไอ้สัส ไอ้เฮีย ซิปปี้มันตาย assassin เฉย ซิปปี้ล้วงคุณ เอดออฟนุยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรมันอะไรผสมเอ๊ะอะไรได้ธนูอันนี้ได้ธนูใช่ปะธนูผ้าคลุม เอ่อล็อตล็อต ผ้าคลุมน้ำตา อันนี้ดาบกับ ดาบกับเชนเวสผมต้องการธนูต้องต้องเอาไอ้นี่มา ไอ้ด้วยหัวอย่างคาร์ดว่ะพี่มาละเดี๋ยวรอบหน้าขึ้นเวลนะครับ ไปโลเขียวม่วงผมมีกุนซูแล้วสองอันมีบัตเติร์ดผมไม่มีไททันเลยอ๋อจริงๆมีนี่หว่าอยู่ที่นูนูมีเชนเวสอันหนึ่งไททันก็คือตอนนี้มีทุนทู ทุนทูคืออะไรวะ <laughs> กุนซูไททันบัตเติร์ดหนึ่งคนแล้วอ่าใช่ ยี่จีโอยูสัก เดี๋ยวกูเจอนะ มาขายตัวละครครับ เขียวม่วงออนไลน์ เอ่อลิตเติ้ลบัต ซ้ายไป ขอเขียวกับม่วงอ่ะไม่ไอ้ที่นี่ไม่ใช่ม่วงเนี่ยไอ้ที่นี่ใครวะ อ่าม่วงมาแล้ว เขียวม่วงเขียวม่วง ขอเขียวหน่อยขอเขียว เขียวกับนั่นน่ะ ไม่ใช่ม่วงนี้เด้ ยังไม่เจอจะใส่ของก่อนครับ กุนซู บัต เติร์ดไททันแพนมันเป็นอะไรวะอันเนี้ยแพนเป็นแท้ง ผมไม่ต้องใส่เจาะเกาะนะเพราะว่ามีอยู่แล้วควิกซิล ไม่มีกุนซูไม่มีดูดเลือด เอ้าเลือดตายไปแล้วเหรอมันมีเจาะเกาะจากวิสเปอร์อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ ปับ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 น้าม่วงมาแล้วพี่ขบึมรู้จักน้าม่วงเปล่า
ไม่รู้จักครับ
รู้จักได้ไงวะ สไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ตีอ่ะโคตรจะโกง น้าเขียวขอน้าเขียวหน่อยครับน้าเขียวไอ้เหี้ยแม่งน้าเขียวกูไปไหนวะ น้าเขียว อ่ะมาน้าเขียวมาละ ขาย ขาย ลงน้าเขียวเดี๋ยวนะ ลงน้าเขียวลงนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะควิกซิลอยู่ไหนเนี่ยควิกซิลถอดออกมาแล้วใช่ไหมควิกซิลไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นเฮ้ยเก็บ assassin ไอ้สัส
เห็นแล้วโดนมาแล้วแบบโอ้ my god
เชี่ย มันแปลงสายเยอะจังวะเป็น assassin เป็นทั้ง Dark Fight โอ้ยแรงจัด เดี๋ยวใส่ของเพิ่มผมต้องการกุนซูต้องการธนูอีกครับจะจับคู่หมดเลยว่ะตอนนี้ต้องการอะไรนะธนูปะมีควิกซิลแล้วธนูไม่ก็หมัด เอาดูดเลือดธนูอยู่ที่บริเบร์ต้อง priority อะไรก่อนวะคนตลกก็ต้อง priority กุนซูก่อนครับ
จริงๆครับผมตลกผมก็เลย priority กระทะ
<laughs> เฮ้ยจริงๆผมทำฮอตได้นี่หว่าหมัดอยู่นี่ ถ้าใส่ฮอตก็แต่ไม่มีไททัน อ่ะเดี๋ยวเอาใส่กุนใส่กุนซูก่อนอันนี้เราเติมใครได้หนึ่งอ่ะอ๋อเติมพวก mythic ปะเติม Twitch ไม่คุ้มอ่ะ
<laughs> มันตลกอ่ะ
คืออะไร
เอ่อเผ่า assassin แต่ไดอาน่าเป็น magic fighter
เอออะ เป็น damage เอ ดี เหรอ
แบบ magic fighter
อ๋อ
แต่แต่ว่าเป็นเผ่า assassin
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
มันตลกดี มันตลกดี <laughs> มันเอารู้ว่ามันเอาออกไงมันเลยตลก
รู้สึกว่าเป็นเจ็ดห้าเจ็ดห้ามันโซลกาไงผมไม่มีโซลกา มีได้แพนทิออนสองดาวมาครับได้แท้งมาวู้ฮู้ผมชอบเวลาไซเฟนมันสไลด์มันดิวู้ฮู้ ปักตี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 วู้ฮู้ปัก ตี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 มา มาเขียวม่วงมาแล้วจิ้ว เจดคือสีเขียวๆอ่ะ ใครเขียวอีกคนหนึ่งอ่ะ เออเจอเจตีสามช่องไอ้มังกรพี่ไม่ส่งดาวตัวกันบ่อย สัตว์แพนออนมานาเก้าสิบไอ้แพนออนมีตัดฮิวด้วยวะเก่งยังวะบอร์ดนี้แม่งไม่ต้องใส่อะไรเลยปะเนี่ยมีจอเกาะจอเวทจากวิสเปอร์มีตัดฮิวจากแพนออนที่เอาหอกแทง ใส่แต่ของเอาตัวรอดโอ้ตายไปแล้ว โดน damage ตัวอะไรวะ โมลิแบร์น่าจะกันได้
<laughs> อืมมีแต่พวกแท้งเลย
พี่มีแต่ fighter
มีแต่พวกเลือดเยอะเดี๋ยวจริงผมว่าผมว่าผมพอใส่แน่นอน
เลือดเยอะไม่เกี่ยวเจ๊ไม่เลือดเยอะ
ไม้สกาโคงอ่ะไอ้นี่ของ
อ๋อสเกเลตนะ
สเกลโคนเออ
ไอ อี กุนซูอีกอัน
ที่แต่ไม่คุ้มจริงแม่งมีแต่ fighter
อะไรนะ
แม่งมีแต่ fighter จริง
<laughs> ก็บอกแล้วว่ามีแต่ fighter
ใส่กุนซูดีกว่าแม่งเอ้ย
ไอ้นี่ผมอยู่ไหนอ่ะอันนี้ได้บัตเตอร์เชนเวสอ่ะไอ้เชี่ยมันไม่ได้เชนเวสวะ
ไม่ใส่กุนซูก็ไปใส่ ใส่กุนซูดีกว่าเอาคอนเทนต์ละกู
อันเนี้ย
นี่แม่งเลย
อันเนี้ยได้เชนเวส มีตีทิ้งด้วย แก้ของก่อนแก้ของก่อน เราต้องบออินเซเลส คุณซูเอ้ยแต่มันก็ไม่มีธนูนี่หว่ากูทำอะไรเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรเราเราตี item เยเพนออนมึงเอาไปสามมอมอเอ่ออ๋อเรามีฮอต เดี๋ยวโลแป๊บนึงนะครับ เขียวเขียวอยู่ไหนวะเขียวเขียว เขียวเขียว ไม่มีเขียวเลยวะ เอ้ยโซลกะ โอเคได้แล้ว อ่าแป๊บนึงนะ มันมันขาดอะไรน่ะขาด Quicksilver ผมต้องตี item ใช่ไหม ขาด Quicksilver ไหมก็ใช่ขาด Quicksilver เฮ้ยกูใส่อะไรไปเนี่ยตีทิ้งกันเนี่ย เฮ้ยทำไมมันใส่ Chain Vest ไม่ได้อ่ะมัน bug เคี้ยอะไรอ่ะ ดูเกม bug ควยเลยนะ
ใส่เชน
ถ้าผมใส่
ใส่เชนไม่ใส่
Chain Vest ที่ชิวอยู่ข้างหลังไม่ได้
hitbox เชียวอยู่ไม่ตรงวะ
ไม่มันขึ้นชื่อแล้วดิถ้าขึ้นชื่อคือมันต้องตรงแล้วดิ
อ๋อ โอเค
เอ้น้ำตาเนี่ยไม่ใช้โอ้ยบั๊กคุยอะไรวะเกมขยะ ตี ก็ตีดิ เฮีย เฮียเกมขยะนี่ไม่น่าเบื่อชิบหายอีตัด เอากูตีสามอันนี้ทิ้งแม่งเลย ได้ธนูแล้วก็ไม่ได้โลเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่มีควิกซิลเวอร์อะ วอร์มอกแล้วกัน สายเฟนเอาให้ดิ เบาะ แพนออนเบสสล็อตแทง กัดเกฟโอ้โหเกฟโล่ขาวขึ้นจากไหนออสเตอร์เล็ก เบาะ ปับวู เบาะเก็บแตบปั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 บ เบาะ บับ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 
ตรงหลักไซเฟนยังไซเฟนมันยังเก่งอยู่อะ
ยา
<laughs> ยังไม่ได้ค
<laughs> ก็อยู่ที่แพน ไอเชนเวสอะไร ถ้าถอดเดี๋ยวนะ ถอดเชนเวสแพนมาไม่มีธนู อ๋อธนูอยู่ที่นี่นี่ว่ะ โอ้ยถอดของเงินเละเทะเหนื่อยชิบหายเลยเฮีย อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ถอดอันนี้โอ้ยเหนื่อยเว้ยกุนซู ฮอต ไททัน เอาอันนี้ใส่นี้ไป อันนี้ แล้วก็อันนี้เหมือนจะได้โมเรโลวะถอดอันนี้ เหนื่อยชิบหาย โมเรโลเลย มาน้าเขียวน้าม่วงไป ปับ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 เฮ้ยคะเนี่ยคนนี้เขาเล่นชิวอยู่ ก็มาดิชิวอยู่อยู่สู้กับไซเฟนได้ยังไงน้องหือ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจะเอ้ย โอเคโอเคเฟกคอมไม่เฟกไอเทมใช่ ไม่ผมอยากเบสสล็อตไงไหนๆก็มี Salvage Bin แล้วไอ้บุ๋มสามดาวยัง
ำอย่างขาดต้องเยอะขาดอีกสองตัวเนี่ย
พี่ไม่สองดาวเลย ชิวอยู่เนี่ยขาดตัวหนึ่งเนี่ย
ผมต้องโลหมดแล้วเนี่ยแม่งเรื่องสิบเจ็ด
ลากูนมีสุรกาปะเนี่ยไม่มีของผมตันได้เต็มหมดแล้วเนาะก็เอาของสุรกาก็ได้สุรกา damage เท่าไหร่วะเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบแปดอันนั้นเรียก damage ปะเพราะว่า damage สุรกาหกร้อยเจ็ดสิบแปดเรียก damage ปะ <laughs> คำอะไรอ่ะ ผมว่าผมเอาของให้เจสดีกว่าวะไอ้เหี้ยมันมีดูดเลือดด้านในนี้ปะ ล็อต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 ไม่มีอ่ะเราเราแปลงอะไรได้ดีกว่านี้ ไม่มีเนี่ย เพราะว่าเจสก็เป็น damage เวทโซลกาให้แม่งแค่ cast เดียวให้แม่งฮิวได้ก็เก่งแล้วเฮ้ย shimmer เก้ามันมี คอดูเคออสไอ้ข่าวออฟแชมเปี้ยนข่าวแชมเปี้ยน
เปล่าปกติมันคืออักเมนใช่ไหม
เออไป ฟู ซัดมัน ปับปับปับเชยโดนบาดแช่ชิบหายแล้วโอเคไททันเต็มละเราไม่โดนแช่ละแต่อย่าตีสวิยาขอร้องข่าวออฟแชมเปี้ยนนะ ขอลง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  ขอลงขอลงมันยังโกงเหมือนเดิมบอกยังไม่ได้อ่านเลยโอ้โหกูโดน one shot ไปแล้วไอ้เหี้ยเกมขยะ
น่าจะเหมือนเดิมปะ
ทุกๆก้าเหมือนเดิมทุกๆห้าห้าวิเลยเหรออ๋อเพราะว่าเขาเขาแชมเปี้ยนมันหายากขึ้นใช่
ข่าวมาเล่นยากข่าวมาเล่นยากกว่า
มันมันมันก้าวไม่ได้ไงก้าวมันต้องมีตาสัญลักษณ์เท่านั้น เนี่ยมันมีสองตา เชี่ยทุกๆห้าวิคนดูฮัลโหล ทุกๆห้าวิเออมึงชนะเถอะสัตว์ นี่ห้าวิมาเล็งหลายจัดเลือดผมสามสิบสี่อ่ะปล่อยเซอร์ได้อยู่อันเก่าหกหรือแปดอะช่วงช่วงนั้นแหละแต่อันนี้มันต้องใช้ตะหลิวแปรงอะมันเลย มันเลยเป็นแบบนั้นไอ้เนี่ยมันเจอบอลบึมไหวเอาวะขออนุญาตแดดนะครับ
ไม่รู้เพิ่งสามดาว
โอ้ยโดนตันใครวะเคลียร์หน้าเหรอ ยายี่ห้าโอเคไม่โดนละ โบะอุ้ยเชี่ยแม่งกัดหัวใครเขาหลุดไปแล้ว โบะ มาครับหนึ่ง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 เชี่ยเฮ้ยแพ้ว่ะ แน่บอกแล้วมันเก่งพร้อมแล้วโอ้ลาบไอ้ fighter เซตนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากวะคุณสู้บัตเตอร์ไททันจบจบ
<laughs>
ฮะ คนดู best in slot เอ่อ fighter เซตนี้จบจบไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากมากความเฮ้ยชนะปูเต้นปะนี่
ผมผมอาจจะชนะเพราะว่าผมมีตัวตีเป็นเลือดอยู่แล้ว
มีตัดฮิวเปล่าไม่มีตัดฮิวนะแต่มันสามดาวพี่มีตัดฮิวจากแพนทิออน
เป็นตีแรงครับ
มันมีตัดฮิวจากแพนทิออนครับทุกคน ไม่ต้องห่วง ขึ้นเวลลงอะไรลง mythic อะดีสุด warrior มันก็ยาโซโอเพราะลง mythic อะคุ้มสุดละ
อืมไหว ไหวจริง
ไหวปะ พี่ไหวปะเพราะแพนทิออนพี่ไม่ตายแล้วไซเฟนไม่ตายได้เทมอีกแล้วอะเทมเต็มไปหมดเลยวะเอ่ออะไรมีดาบวะ ไอ้นี่ธนูดาบ นี่ เอสองร้อย แก้ของกันครับแก้ของครับเฮ้ยเฮียไม่มีดาบนี่หว่าสัส เฮียนำมาเล่นเกมไม่เป็นนี่สัสอ๋อนี่ไงดาบไม่มันจะมีดาบแต่ไม่มีผ้าคลุมนี่ <laughs> ผ้าคลุมอยู่ที่ใครวะ ผ้าคลุมอยู่ที่แพนทิออนต้องขอดถอดของแพนทิออนอีกไม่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 ถอดละเฮียวุ่นวายสัสปวดหัว เออมีตัวลงเดี๋ยวผมกันเบสเจสแล้วกัน แก้เยอะจัดเดี๋ยวกันเบสเจสพอละ เจสเราขาดดูดเลือด เอามาเจอ assassin เกฟอีกรอบบอกนี้ผมสู้ได้มาโดยตลอด น้าเขียวไปไหนแล้ววะน้าเขียวโดนใครตีตายวะทำไมมันเหลือแต่น้าม่วงวะ
เอื้อ
สู้มาได้ตลอดแต่ว่าเฮ้ย top four ครับมึง ขอ mythic ตัวหนึ่ง ลงสุลกาสองตัวได้เลย ไม่รู้ขออนุญาตคลิปน้าเขียวน้าม่วง comeback แล้วใครจะไปสู้ชิมเมอร์ได้วะเอ่ออันนี้กิวปะกิวล้วนปะ กิวล้วนกับอันนี้ดักไฟแปดกิวล้วนผมว่าผมไหวอยู่ปะ น้าเขียวอยู่ไหนน้าเขียวอยู่ตรงกลาง ตายไปแล้วเฮียที่มันตายไวชิบหายเอชิวอยู่ ลงสองสุลกาได้สองราคา ใส่เส้น แบก เยชบนากิว แค่บอยแพ้แค่บอดแหละ
นะ
แพ้บอดอะไร
แค่นี้แหละแค่บอลกิวเนี่ยแหละ
เยี่ยแพ้เหรอออกมาซิปปี้สามโอ้โห เออ สู้ไม่ไล่อ่ะเราได้คลิปน้าเขียวน้าม่วงกลับมาแล้วเขียวม่วงคำโฮม บอร์ดมันก็ประมาณนี้แหละถ้าเกิดเทียบกับอันเก่าๆอ่ะมันคืออันนี้แหละครับเล่นไซเฟนคู่กับชิโอยูแล้วก็พยายามหาของ fighter tank ไปเทแพนดิออน ได้ของเวทไปเทเจสมันจะเป็นเจดห้าแล้วก็เดกันสองที่เหลือมันสุดสายหมดอะกิลสุดสายดาร์กไฟสุดสายไอ้ไอ้บอยชิมเมอร์มันไอดาสามดาวคืออะไร สัตว์
โอ้ my god
เพราะว่าเซตเซตเซตนี้มันเฟกน้อยนะเซต เจ็ดจุดห้า มันจะเป็นอะไรที่สุดสายมากกว่า แบบเจดสุดสายเหมือนแคทบอยเงี้ยเซเลโกนสุดอะไรเงี้ยมันจะมีสุดสุดไปด้านหนึ่งอ่ะมันไม่ค่อยเฟกกันเฟกมันน้อยเฟกมันจะมีแค่แบบเดียวเองมั้งไอ้พวกเซราฟีนเกฟไอ้ไซเฟนเนี่ยก็เฟกไซเฟนชิวอยู่นะก็ถือว่าเฟกอยู่ไม่สุดไม่สุดด้านใดด้านหนึ่งมันดีกว่ามันแต่น้าเขียวตายวะเออน้าเขียวผมตายโคตรไว